นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
โรงเรียนบ้านเหล่าก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในขณะนั้นยังสังกัดจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาในปัจจุบันมีนายชนทัน ติ๊กเมืองมา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู แปด คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำตำแหน่งช่างไม้ สาม จำนวน หนึ่ง คนโรงเรียนบ้านเหล่ามีพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สอง งาน สี่สิบ ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวนสองหลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง อาคารห้องสมุด หนึ่ง หลัง มีส้วมจำนวน สาม หลัง รวม สิบสอง ที่นั่ง มีพื้นที่เขตบริการคือ หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่สิบสอง และหมู่ที่สิบสี่ ตำบลบ้านเหล่าแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งการศึกษาการเกษตร เช่น เล้าไก่ แปลงปลูกผัก เป็นต้น แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ได้แก่ วัดศรีดอนตัน วัดเหล่าธาตุ เป็นต้น การจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นสองระดับคือ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง ระดับประถมศึกษาคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
เพราะฉะนั้นอะไรครับที่มาบวกกันสี่ครั้งได้แปดสิบสี่ครับ นะฮะก็คือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมาบวกกัน
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การขับร้องเพลงลูกทุ่ง เด็กบกพร่องทางสติปัญญา รางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ กิจกรรม สภานักเรียน รางวัลเหรียญเงินระดับภาคเหนือ กิจกรรม การขับขานประสานเสียง และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ รางวัลโอเปกอวอร์ด ด้านบริหารสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลเหรียญทองระดับภาค การขับร้องเพลงลูกทุ่ง เด็กบกพร่องทางสติปัญญา รางวัลศูนย์ภาษาไทยดีเยี่ยม ระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศ โรงอาหารในโรงเรียนของกระทรวงสาธารณสุข รางวัลชนะเลิศเด็กไทยฟันดี ระดับจังหวัด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ นายชนทานติ๊บเมืองมา ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนประถมขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม
รางวัลพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
รางวัลเหรียญทองระดับภาค การเล่านิทาน ประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลเหรียญเงิน ระดับภาค กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงินระดับภาค โครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงินระดับภาค กิจกรรมเขียนเรียงความและคัดลายมือ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม
แสงเรืองเรืองที่สอง